โนตูแดงแสงอาทิตย์ชนกับข้าวอามลูกปอโนตูแดงชนกับขาวลูกปอนี่คือศึกเงินล้านตัวจริงเสียงจริงนะครับแล้วก็ไม่ใช่ลานธรรมดาไล่ลานนะครับ ครับที่ข้าวทู่ทั้งเวียนคือข้าวอามลูกปอก้องในจองคลองนวลกับคลองนวล ข้าวอามลูกปอกับข้าวอามลูกปอก้องในจองคลองจันนวล
ตาเพชรมาแล้วเกอ
โนตูแดงแสงอาทิตย์ครับโนตูแดงแสงอาทิตย์ครับเป็นวัวดังจากจังหวัด ตรังนะครับ กูจนในจังหวัดตรังอยากแล้วก็มากินแถวนี้ครับแถวสุราษฎร์ครับ มาพบกับวัวดีวัวดังของจังหวัดสุราษฎร์กับวันนี้ครับ ก็ ใครจะอยู่ใครจะไปนักรู้มีคำตอบค่อนข้างจะคึกคักร่วมผลกับโนตูแดงแสงอาทิตย์ครับ ชนะมาหลายวัวนะครับ ข้าวกับน้ำกับข้าวกับน้ำในจอทีวี สุราษฎร์หรือตรังตรังหรือสุราษฎร์อีกนักรู้มีคำตอบครับ อยู่ในขั้นตอนการวัดคนเขานะครับขั้นตอนการวัดคนเขาก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งครับ คนจะทำการจัดรางครับ ขาวลูกปอครับคู่นี้มีรักแฟนวัวจากต่างจังหวัดมากันมากเลยครับ ก็ว่าเป็นวัวทุกขูก็เป็นวัวทุกขูนั่นแหละนะครับข้าวอามลูกปอก็เป็นข้าวนะครับ โนตูแดงก็เป็นดำกับโนตูแดงแสงอาทิตย์
ตาหัวกันไปเราพอหัวยุ่น
จากตรังนะครับจากตรัง
จนได้รับบุญลาภตรง
วัวลานตัวจริงแท้จริงเหลือเลยครับ
ที่ เอาต่อหัวเรื่องพายอย
นี่ศึกเงินลานครับศึกเงินลานของจริงครับ วัวดีทั้งกับวัวดีสุราษฎร์พบกันที่สนามบรรณาเดิมครับ นี่เขา โนตไอโนตตัวแดงวางยาวก็ว่าไปนั้นครับแต่ว่าขาวลูกปอนี้ก็บอกแล้วไม่ใช่ธรรมดา ธรรมดาที่ไม่ธรรมดานี่ เราบันทึกเป็นดีวีดีความคมจัดรุ่งอะไรกันไหนกันจ้าจ้านี่ ขาวลูกปอชนะมาตามที่ว่าอะไรเหมือนกัน โนตตูแดงจนมาแต้วตรังแต้วกระบี่ครับนี่ จุดแดงแซงวันหน่อย นี่ นี่ นี่ข้าวอัดเข้าไป นี่ต้องแลกกันยาวๆนั่งยาวครับไม่ใช่นั่งสั้นน้องนั่งอินเดียนั่งชีวิต นี่มีทุกบอส นี่ระบบนี่ ชมแล้วครับที่เป็นว่า ไล่ลานก็ไล่ลาน นี่แทง ไอ้ข้าวก็แทงโต นี่ภาพมาพลักมา ชนเรื่อยๆครับ แทงเรื่อยๆเนื้อกับผักป้อน เปิดได้นอนแล้วขึ้นมาแทงกันต่อแล้วนี่ แบ่งเป็นยกๆ นี่ ดังใจปลายยอดใจปลายยอดนี่แต่งยิ้วแต่งโอ๊ตเอาถึงจุด5ที่มาแล้วนะครับแต่งยิ้วแต่งโอ๊ต แถมใกล้ชนนกลานด้วยกับแต่งยิ้วแต่งโอ๊ตจุด5ที่มานี่มาแปลกมีไก่ชนนะครับไก่ชน นกลานแทบอยู่ในจุดนั้นด้วยนี่ ไอ้รำแทง โนตุดแดงแทงอาทิตย์ปลายยอดก็อายุไม่เหน่งนะครับใจไปเรื่อย ไอ้ข้าวเองก็มีปลายยอด ชมแท็กซี่ว่ายอดเจอยอดประมาณนี้ ผ่าน2 นาทีแทงกันไล่ที่แล้วแต่งไล่ตีอยู่อันนี้แต่งตีเดียวเลย แต่ไล่หุ่น <laughs> นี่ปลายยอดปลายยอด นี่ สุราษฎร์ ตัวข้าวนะครับรับการมาเยือนก้องวัดรังวัดรังตัวดำครับนี่ โนตูดแดงแสงอาทิตย์ นี่อัดเข้าไป นี่ไอ้ก้าพาไปก้าพาไปพลับกันไม่ปอน อันนี้มีเรือนลานมีเรือรามาด นี่ ใจปลายยอดไอ้โน้ตใจปลายยอด นี่กรรมการต้องคอยห้ามควานวัวกันเหนื่อยครับ ข้าวแข่มัน ชนกันนกกับข้าวก็ไม่ยอมโน้ตก็ไม่กลัวครับ ถึงเดินทางมาก็จริงแต่เดินทางมาสู้ครับไม่ปอกแป๊กไม่ยอกแยกไม่โยเย กองเชียร์กองเชียร์ นกน่านครับคนนี้นกน่านครับ คนเป็นรู้ว่าใจห้ามเล่นะครับห้ามจำเรื่องเล่ห้ามเล่กับสายตาตรงตรง แต่งอยู่แต่งหัวเราถึงจุด5ที่มาแล้วนะครับ เดินทางมาถึงจุด5ที่มานะครับนี่ก็อยู่แต่งอยู่แต่งก็จุด5ที่6ได้ครับ แต่งอยู่แต่งก็จุด5ที่6กับกูนี้ นี่ มันดีแล้วครับมันไล่ตีนี่ไอ้ดำมัดเข้าไปไอ้ข้าวมัดเข้าไป นี่ไม่มีใครยอมใกล้กันนาทีนี้ยังไม่มีใครยอมใกล้กันต่างควายต่างสมบูรณ์ เมื่อต่างควายต่างความสมบูรณ์ก็มั่นใจกับ4 นาทีพลาดเลยครับ โดดตุดแดงนี่ได้บันทึกเทปตั้งแต่ครั้งแรกมันชนที่ตั้งกับ นี่พระกลาง โดนพระกลางเต็มเต็มแต่ว่านี่เราพอลงถึงแทงไอ้ข้าวใจประโยชน์ดักวะ นี่ประโยชน์ นี่ไอ้โนดปลักไปไหมไอ้ข้าวประโยชน์ก็มาประโยชน์ก็มา เราสู้เข้าไปแก่ๆสู้เข้าไปแก่ๆไปแน่นี่ยกยกยกนี่แต่งก้าก็ได้วะยก นี่รือมาเกินไปกับรือมานี่ประโยชน์ ประโยชน์ ลงหลังแต่งว่าแม่ตีนนี่ ไอ้ข้าวนี่ลงหลังแต่งว่าแม่ตีนก็ได้นี่ แต่งก็เป็นแต่งว่าแม่ตีนหรอ ให้มันยืนไม่ได้ กินล้างก่อนแล้วก็กินจุ้งเดี๋ยวมากินไอ้โลอีกทีนี่ นี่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  นี่ยก นี่ นี่ไม่แต่งได้แต่งอยู่แต่งก็จุดอาที่พกแล้วไม่รู้ได้กูไหนแล้ว ตอนนี้มันพลาดไปอาที่มาจุดแล้วนี่จุดอาที่พกกับอาที่พกอยู่ในแต่งอยู่แต่งอดแน่นอนครับคมชครับคมชอนุมัติแล้วคมชไม่ใช่คณะความมั่นคงแห่งชาติ คณะความมั่นแห่งชาติประกอบด้วยคนแล่คนดูคนเจีย นี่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  นี่ ไอ้ก้าวว่า หนุ่ยแต่งแต่ว่าไอ้ว่าเลย ควายโนตตูดแดงก็ไม่ยอมกับโนตตูดแดง6 นาทีกับว่าแล้ว6 นาที จะนี่ท้ายกันยาวๆไม่มีการหยุดเลยกับเรามันจนกันมัน นกกับนกนานกับนกนาน นี่ ไอ้ข้าวรักมา นี่ดาบไว้ใจท่านแหละแล้วไอ้ข้าวค่อนข้างจะเหนื่อยว่ามันไปยกไล่หรือไล่กลาง พันเจนาทีพันเจนาที ไอ้ข้าพลักไปข้าพลักพลักกลางยาวพลักกลางยาวพลักกลางยาวแทงลงมาถึงกระแทงไอ้ข้าพลักไปไหม ข้าพลักกลางดอกอันช่วยไอ้โน้ตแทงไปท้องดอกเลยแต่ว่านี่ นี่ ข้าวแข้งแกรงกับข้าวแข้งแกรงพลักรุ่นไปปิดจิตได้ไม่ได้ เช็คบินได้ไม่ได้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 ยังไม่เช็คยังไม่ต้องวางบินก่อน ไอ้โน้ตว่าเอาบินกลับไปก่อน นี่ ควายข้าวยังแกล้งแกล้งกับแกล้งแกล้งตำตัวนวลนวลปอให้นวลกลางแกล้งต่อเหล่า แกล้งได้อดได้อยู่ได้นวลบอกแล้วก่อนไล่แบบ ตลาดรุ่นตลาดวัวตลาดรุ่นตลาดวัวนี่แลกกันต่อลายโน้ตครับไปถึงกับปลายใจประโยชน์ นี่นี่ไอ้ข้าวประโยชน์มีไอ้ข้าวอดมา จากเป็นรองลึกขึ้นซาเบอร์ข้าวทันทีครับ ผู้แต่งยิ้วแต่งจุดนาที่วกนะครับคนนี้จันตานุมัติก้องกมจแล้วครับ คณะความมันแห่งชาตินี่ ประกอบด้วยคนเชียร์คนแล่ คนเลี้ยงคนปาก คนทำ บอกคนนี้ต้องอยู่จุดแต่งยิ้วแต่งงดนาที่วกกับ เจ้านายควายข้าวบอกลูกน้องว่าลูกทำไมดีลูก เดี๋ยวพอป้าไปเที่ยวงานลอยกระทงตรงกลางลอยกระทงตรงกลางวะ นี่ นี่ นี่ไอ้ข้าวแทงกันมา นี่ยกเลยแล้วลือเลยแล้วแต่ว่าก้อยโน้ตก็บอกแล้วแข้งแกรงครับ แข้งแกรงข้าวอย่านวลเอ็น ข้าวนี่ไอ้ดำไปลังไอ้ข้าวไปลังข้าวไปลัง นาทีนี้ข้าวเนื้อข้าวหยุดครับข้าวหยุด นี่ นี่ เหนื่อยกับข้าวเหนื่อยข้าวเยอะมาแล้วข้าวเยอะมาแล้วปัสสาวะมาแล้วปัสสาวะ ปัสสาวะไล่ออกมาเป็นเดียวนะครับ10 นาทีครับ10 นาที11 นาทีผ่านแล้วครับ11 นาทีผ่านแล้ว นี่ ไอ้ข้าว13 นาทีครับ13 นาทีขยับกันไหม13 นาที ข้าวกระจีไปเหลื่อมกันไหมเหลื่อมกันไหม นี่วายแทงยิ้วแทงก็จุดนะที่ว่ากับจัดเจนกับกันมันปนีมันปนี มันปนี นี่นี่ไอ้ดำกระแทง นี่ นี่นี่ไอ้ข้าวฮัดไป นี่ นี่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 แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วเวียเวีย แข่งกับเวลาครับแข่งกับเวลาโนตูแดงแสงอาทิตย์ครับเป็นการเล่นครั้งแรกครับ ตานกลางมาอยู่ครับ ตานกลางมาอยู่แล้วก็ไม่ยอมให้เกียรติด้วยครับ แข่งกับขั้นนำจมแล้วขั้นนำจมแล้วครับนะครับแต่อันนี้ยังอีกหมากับยังอีกไล่นาที ยังอีกไล่เปอร์เซ็นต์ ดื้อครับดื้อ ผมเล่นหัวใจไหม ดื้อกับนาทีนี้ไม่ยอมให้เกียรติครับไม่ยอมให้เกียรติโนตูแดงแสงอาทิตย์ เพียนว่างยาวที่โนตูแดงนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับควายข้าวนี้ครับ <laughs> ไม่ยิ้มไม่ว่าครับ ยืนหายสบายสบายสไตข้าวลูกปอ นี่ลูกปอลูกไอโลได้ไปอ่ะอยู่โม่เดียวกัน กันน้ำก็กลายจะจมเต็มที่กับกันน้ำกลายจะจมไม่ถึงกันน้ำคือนาฬิกาน้ำนะครับกันน้ำจมหมดเวลาครับ นาทีที่จับได้ครับจับโน้ตได้ครับจับโน้ตได้แต่ว่าโน้ตจะเข้าหรือไม่เข้าครับ และตาทางแล้วน่าจะ ยังเข้าไหมครับ นี่ ไม่เอาครับจำได้ข้าวนู้นมันแตกหน่อยนะจ๊ะ ไม่เอา กันน้ำมาไกลจะจมเต็มที่ครับกันน้ำไกลจะจมกับกันน้ำไกลจะจมครับกันน้ำไกลจะจม กันน้ำไกลจะจมหัวไม่เข้านะครับกันน้ำจมนี้จมแล้วครับจมแล้วจมแล้ว ควายข้าวกับควายข้าวตอนนั้นงงอัด
นายกกับเป็นนายก
18 นาทีพอดีครับ18 นาทีพอดี18 นาทีครับ18 นาทีวัวทั้งมาแพ้ท้องตัวครับพอดีวันนี้18 นาที เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับเหนื่อยเป็นกูที่เหนื่อยกับ18 นาทีกับ18 นาที นี่ก็ชนะแล้วก็ชนะแล้ว รับแก่บนแล้วรับแก่บนแล้วรับแก่บนแล้ว